สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัด
ก็ไม่ค่อยดีแล้วเหมือนกัน
สายมันซื้อมาพี่ไม่เคยใช้เลยนะ
นะคะ เครื่องนี้เป็น oppo A78 นะคะ
ตอนนั้นซื้อรถมาแล้วมันมี USB รถที่ซื้อมาเนี่ยแต่ไอ้
อ๋อ
นี่
หนูกลัวจะตกรถป้านางอ่ะ
เปลี่ยนหน้าจออันนี้เป็นจอเก่าของลูกค้านะคะ
ไอ้ตูดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็นั่งดีๆดิ
ไม่รู้
แล้วหนูก้าวขาหนูตกรถอ่ะ
จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค
ประสบสุดท้ายแล้ว
อันนี้ ทัชสกรีนนะคะ
ไอ้ USB เนี่ยมันไม่สามารถชาร์จ
นี่นะคะวัดไปทั่วหน้าจอเลยจุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
ตัว ก็ได้ มันต้องเป็น Type C นะมันสบายเออพี่
ใช่ครับใช่
นี่นะคะ
ไม่รู้ไงตอนนั้นอ่ะ
มันชาร์จได้แหละครับแต่ว่ามันจะช้าแบบช้ามากช้ามากเลยแตกต่างกันเลยครับกับไอตัว
ถามว่า
Type C
เมื่อก่อนชอบเที่ยวครับก็เลยว่าเออซื้อของแล้ว
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ
เดี๋ยวผมจะลองชาร์จกับเครื่อง
แล้วก็ต่อไปสีจอนะคะ
อันนี้พี่โอพิมพ์ได้เลยครับ
นี่นะคะสีจอ อันนี้สีจอไม่เพี้ยนไม่มี dead pixel ไม่ขึ้นเส้นนะคะ
แต่ลองชาร์จกับเครื่องโทรศัพท์
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
เป็นเครื่องอื่นป่ะ
ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอเนี่ยจะติดฟิล์มแถมให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ โอเค ต่อไปชาร์จไฟนะคะ
เอาได้เลย ลองชาร์จเครื่องแก๊ส
นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่ชาร์จไฟเข้านะคะ เข้าอยู่ 1.0 นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมตรงนี้ขึ้น 3 ขีดนะคะ
โอเค
สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 4 ขีดนะคะ แล้วก็ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
อันนี้จริงๆแล้วใช้ได้นะครับ
นะคะ
ใช้ได้แต่ว่า
ก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ
พอตูดชาร์จจะเลือกสายชาร์จเนี่ยมันก็จะ
ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้
ชาร์จเข้าได้
ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ
แล้วทีนี้ตอนนี้ไม่จำเป็นเพราะว่าตูดชาร์จใกล้จะเสียละ เดี๋ยวพอสายนี้ชาร์จไม่เข้าค่อยว่ากันน่าจะใช้ได้พักใหญ่
นี่นะคะ
สายไว้
พี่พลอย
แล้วก็เครื่องสั่นทำงานนะคะ
ป้านางถามว่าพี่พลอยเอากุญแจรถมานางไปเปล่า
เดี๋ยวเด็กๆมีตื่นแล้วเมื่อไหร่ก็
ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ
พาแวะมาบ้างนะครับ
อันนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ
เออพี่หมิวอยากเห็นเลยอาจารย์หมิวว่า
รอก่อนรอก่อน
ไอตอนนี้ลูกชายพี่อะมันนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วแต่ลูกสาวมันกลัว
นี่นะคะ ต่อไปสแกนหน้า
มันกลัวมากเลย
เด็กเขายังไม่ชิน
ลูกชายเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่พี่พาขี่คลองเรือไปดูควายดู
ปกติเด็กเล็กก็ชอบเลยอะโต้ลมโต้อะไรมอไซค์
นะ
เดี๋ยวหยิบให้
อันนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
สักครู่
ครับขอบคุณครับ วิธีสังเกตง่ายๆ 1% ไม่เกิน2 นาทีเนี่ยจะขึ้น 1% ถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่าผิดปกติครับ
พี่เจมส์ป้านางถามว่าพี่เจมส์เอากุญแจรถป้านางไปเปล่า
พี่โอจะทำสิ่งที่ ผมนี้เก็บไว้เนาะอย่าทำหายมันก็จะได้
สแกนหน้าใช้งานได้นะคะ
รู้ประวัติการซ่อม
ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ มันจะเป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คกล้อง1คูณ อันนี้กล้อง2คูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค นี่นะคะ อันนี้เช็คกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค
อันนี้จะเป็นตัว ไม่มีหน้าสอง
สักครู่นะคะ
เป็นหน้าจอ ไม่มีอะไร
โอเค อันนี้ลูกค้าล็อก แกลเลอรี่ไว้นะคะเลยไม่สามารถที่จะไปเช็ควิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังให้ได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ
ไม่ค้าง
อันนี้แฟลชใช้งานได้นะคะ
ไม่ภาพไม่ค้าง
ต่อไป
พูด
เป็นบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค นี่นะคะ บันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียง ใช้งานได้นะคะต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9.
ลำโพงบนใช้งานได้นะคะเซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ
สำนักงานประกันสังคม
แล้วก็ลำโพงล่าง
กรมการจัดหางาน กด 2 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด 3 กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กด 4 สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน กด 5
ลำโพงบนเซ็นเซอร์แล้วก็ลำโพงล่างใช้งานได้นะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ